สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เจอกันตอนกลางคืนนะ วันนี้ พาพี่น้องมาหากุ้งนะครับ จะพาลงไปดำหากุ้งตอนกลางคืน คอยดูกันว่ากุ้งมันจะอยู่ยังไง คอยติดตามดูกันนะฮะ จัดไปครับ นี่ไฟที่ผมใช้ดำกลางคืนนะครับ จะเป็นไฟของ เอ็กตร้าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ที่ร้านก็มีขายเด้อ <laughs> นี่ขายของด้วยเลย เดี๋ยวนี้เราก็มากับนี่นะครับ
สวัสดีครับ
พี่ปืนหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งนะฮะ
วันนี้ มาเที่ยว เขื่อน มาหากุ้งกันครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลงไปดูใต้น้ำด้วยกันครับ
ครับ ไปลุ้นด้วยกัน เรามากันสามคนนะครับ
แล้วก็
ครับสวัสดีครับผม
ไอ้ยังครับ
ไอ้ปูครับผมมามือใหม่ครับ <laughs> มื้อนี้มานำ น้าหน้าเพิ่นครับ <laughs>
จัดไป หมกยิงกุ้งของเราก็เป็นตัวนี้นะครับ วันนี้ นี่ จัดไปมือนี้ลองเบิ่งครับ เผื่อหมัน นี่ครับ ไปลุย เดี๋ยวได้ไม่ได้ ใหญ่ก็ใหญ่ ใส่สวยครับจัดไปครับ ใส่กุ้งของเราก็ตัวนี้นะครับพี่ใส่กุ้งยัดเข้าไปเลย มันจะเข้าไปอยู่ทางนี้แจ๋ว ไปลุยกันต่อครับ ฮะ ปลาไหน ปลายัง โอ้ปลาบูพี่น้องปลาบูพี่อ้าย จัดไป ตรงนี้พี่ยังไม่เข้าไปอ่ะ เข้าไปยังนู่นอ่ะ เดี๋ยววนไปดู กุ้งครับพี่น้อง ไปแล้ว เดี๋ยว กุ้งได้กุ้งได้ ไป อีกก็ไม่โดน กุ้งน้อย หลุดมือไม่เฉย จับมันแล้วหลุดมือเฉยเลย มันหลุดอ่ะ
ฮะ
มันหลุดอ่ะ
ไม่ผมดึงถั่วหมอ
อะไร คงใหญ่อะเต็มกำมือเลยไม่ได้ สุดยอด
โอ้ไปทำยังไงได้นี่พี่ เออ ทำไงได้ตัวใหญ่แท้
ตามไปช่วยอยู่
รับลงไปจับกันเลยบ่
วิ่งไปปุ๊บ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 ตามไป
โอ้
ยิงตัวปุ๊บเลยเรียบร้อยโอ้ยเกือบหลุดมือเอาไว้เอาไว้
ใส่ถังใส่ถัง
ใส่ไว้เอาไว้ เดี๋ยวมันจะหลุดมือ ใส่ไว้ นี่ ไอ้ เห็นได้ดีแล้วจะไป นี่กุ้งครับ ไง ผลงานของผม ได้กุ้งประมาณ ตัวเนี่ย ผลงานของพี่ปืน โอ้อัศจรรย์
ถ้านับตัวเล็กด้วยเป็นซาวเลย
เออได้เป็นเศร้าเลยเนี่ย มาที่นี้มา นี่ จะเอากุ้งไปซุกไปใส่มา <laughs> มุดไปทางไหนก็เจอมุดไปทางไหนก็เจอมา
ลาบไป ลาบไปก่อน
ได้การได้การ เอาได้กับข้าวอยู่พี่น้องนี่ นี่นะครับผลงาน ดำกุ้งวันนี้ครับหมานอยู่พี่น้อง พอได้ ไปฝากแม่อยู่ กุ้งครับ ใสสวยๆกำกาม นี่เลยของแท้ ตัวอื่นก็ มีไซส์ พอได้อยู่ประมาณสัก สามสี่กิโลครับ สดๆนะฮะยิง กุ้งยังไงไม่ให้มันตาย เราก็ยิงตัวมันช่วงนี้ ช่วงหางช่วงอะไรแบบนี้ ตัวนี้ตัวนิ่ม ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี ปรากฏก็ได้นะ ได้ก้ามกรามตัวเดียวตัวใหญ่ ตัวนี้ โอเคนะครับ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้มาหากุ้งที่ขอนแก่นก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ฝันดีกันทุกคนนะครับ จัดไปครับ แก้ว